คนรวย 1% เขาเริ่มสร้างตัวยังไง ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ และนี่ก็คือ 12 วิธีที่คนรวย 1% เขาใช้เริ่มสร้างตัวจากศูนย์ ข้อที่ 1 ใช้วินัยเป็นทุนตั้งต้น คนจำนวนมากเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าคนรวยเริ่มจากเงินก้อนโต มี connection หรือว่ามีโชคช่วย แต่ความจริงแล้วนั้นสิ่งแรกที่เขามีไม่ใช่เงิน เขาไม่ได้มีเส้นสาย แต่สิ่งที่เขามีก็คือวินัย เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีวินัย ต่อให้มีเงินล้าน ก็รั่วไหลหมด ได้เงินมาแค่ไหน ก็ใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เก็บเงินไม่อยู่ สร้างต่อไม่ได้ และก็จบลงที่กลับมามือเปล่าเหมือนเดิม ส่วนคนรวย 1% เขารู้ตั้งแต่ต้นว่าวินัยคือทุนที่แท้จริงของชีวิต เขาเริ่มต้นจากการจัดการตัวเอง ตื่นตรงเวลา ไม่ใช่เพราะว่าอยากตื่น แต่เป็นเพราะว่ารู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่เคยรอใคร ทำงานอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่มีใครเห็น เพราะเขารู้ว่าการสม่ำเสมอนั้นสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการลุกขึ้นฮึดแค่ชั่วคราว รวมถึงการเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เหลือ ไม่ใช่เพราะว่าเขาตระหนี่ แต่เป็นเพราะรู้ว่าเงินก้อนแรกจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถต่อยอดได้ ต่างจากคนส่วนใหญ่นะคะ ที่รอแรงบันดาลใจถึงจะสามารถเริ่มได้ รอให้มีอารมณ์ถึงจะทำงาน หรือว่ารอให้มีเงินเยอะๆ ถึงจะเริ่มเก็บ แต่คนรวยเขาเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่เขาสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือวินัยในชีวิตประจำวัน เพราะว่าวินัยไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือรากฐานของทุกอย่าง ถ้าไม่มีวินัย คุณก็สร้างธุรกิจไม่ได้ ถ้าไม่มีวินัย คุณก็เก็บเงินไม่ได้ ถ้าไม่มีวินัย คุณดูแลสุขภาพไม่ได้ และถ้าเกิดว่าไม่มีวินัย คุณก็ไม่มีวันรักษาความสำเร็จได้ จำไว้นะคะว่า คนเก่งอาจจะแพ้คนขยัน แต่คนขยันย่อมแพ้คนที่มีวินัย เพราะวินัยไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่คือการทำจนกว่าผลลัพธ์จะเกิดขึ้น คนรวยไม่ได้เริ่มจากโชค เขาเริ่มด้วยการฝืนใจตัวเอง ในวันที่ไม่อยากทำ เขารู้ว่าถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมเงินหรือว่าอนาคตเลยค่ะ ฉะนั้นวินัยจึงไม่ใช่แค่คุณสมบัติ แต่มันคือทุนตั้งต้นที่แท้จริง และใครที่มีวินัยต่อให้เริ่มจากศูนย์ ก็มีวันที่จะยืนเหนือคนอื่นที่เขาพร้อมทุกอย่างแต่ไร้วินัย ข้อที่ 2 เก็บเงินก้อนแรกให้ได้ เส้นทางของคนรวยนะคะ ไม่ได้เริ่มจากตึกใหญ่ ไม่ได้เริ่มจากธุรกิจพันล้าน แต่เริ่มจากเงินก้อนเล็กๆก้อนแรก ที่เขาอดทนเก็บจนได้ ก้อนแรกนี่แหละค่ะ คือบทพิสูจน์ว่าคุณจริงจังแค่ไหนกับชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินก้อนแรกไม่ได้ ก้อนต่อๆไปก็ไม่มีวันที่จะเกิดขึ้น คนส่วนใหญ่หาเงินได้ แต่ก็ไม่เคยเก็บเงิน ได้เงินมาก็เอาไปฉลอง ซื้อของฟุ่มเฟือย เติมความสุขชั่วคราว สุดท้ายพอเวลาผ่านไปเป็นปี ก็กลับมามือเปล่าเหมือนเดิม นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคน 99% ทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แต่คนรวย 1% เขาทำตรงข้าม เขากัดฟันเก็บเงินก้อนแรกให้ได้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน บางคนนะคะ เริ่มจากเงินเดือน 10,000 ก็เก็บทีละพัน บางคนค้าขายเปิดร้านเล็กๆ ก็ยอมที่จะไม่แตะกำไร เพราะเขารู้นะคะว่าเงินก้อนแรกนี่แหละ ที่จะกลายเป็นทุนที่จะพาเขาไปสู่ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 และก็ก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเงินก้อนแรกไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเครื่องพิสูจน์วินัยและก็ความจริงจัง มันคือกำแพงกั้นระหว่างคนที่แค่หาเงินได้ กับคนที่สร้างอนาคตได้ จำไว้นะคะ ถ้าคุณยังเก็บเงินก้อนแรกไม่ได้ อย่าฝันถึงการลงทุน อย่าฝันถึงธุรกิจ อย่าฝันถึงความมั่งคั่ง เพราะคุณยังไม่ผ่านด่านแรกของเกมนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่คนรวยเข้าใจมาตั้งแต่ต้น เขาไม่สนว่าเงินก้อนแรกจะเล็กแค่ไหน เพราะเขารู้ว่าเมื่อมีก้อนแรก ก้อนต่อไปก็จะง่ายขึ้น เหมือนกับหิมะก้อนเล็กๆที่มันกลิ้งไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นก้อนยักษ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ เงินก้อนแรกจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวน แต่คือสัญญาที่บอกกับตัวเองว่าฉันเลือกเส้นทางที่มั่งคั่งแล้ว ข้อ 3 ลงทุนกับความรู้ก่อนที่จะลงทุนกับทรัพย์สิน คนส่วนใหญ่รีบรวยมากเกินไป พอได้เงินก้อนแรกมาก็รีบที่จะอยากจะไปซื้อหุ้น รีบซื้อที่ดิน รีบทำธุรกิจ ทั้งๆที่ยังไม่รู้อะไรเลย สุดท้ายไม่ใช่เงินนะคะที่งอกเงย แต่เป็นเงินที่หายไป เพราะเขาลงทุนก่อนที่จะเรียนรู้ แต่คนรวย 1% เขาทำตรงกันข้าม เขาเอาเงินก้อนแรกไปลงทุนกับความรู้ ซื้อหนังสือ ลงคอร์สเรียน สัมมนาต่างๆ หาครูหรือว่าหาที่ปรึกษา หรืออาจจะเข้าหาคนที่เคยผ่านเส้นทางนั้นมาก่อน เพราะเขารู้นะคะว่าถ้าโง่เรื่องเงิน ต่อให้มีเงินล้านก็หมดได้ในพริบตา ในขณะที่คนทั่วไปคิดว่าการเรียนนั้นมันสิ้นเปลือง แต่คนรวยรู้ว่าความโง่มันแพงมากกว่า การลงทุนกับความรู้ไม่ใช่แค่การอ่านอย่างเดียว แต่มันคือการลงสนามลองผิดลองถูก เอาความรู้มาใช้จริง และทุกครั้งที่พลาด มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือค่าเล่าเรียนที่คุ้มค่ากว่าใบปริญญา เพราะเขารู้นะคะว่าทรัพย์สินมีวันหายได้ แต่ความรู้นั้นจะติดตัวไปจนวันตาย หุ้นอาจจะตก ที่ดินอาจจะถูกยึด กิจการอาจจะเจ๊ง แต่ความรู้จะทำให้เขาสามารถสร้างใหม่ได้อีกครั้ง แม้ว่าจะเริ่มจากศูนย์ก็ตาม จำไว้นะคะว่าอย่ารีบลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เพราะนั่นไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือการพนัน และการพนันก็จะไม่มีวันทำให้ใครรวยได้จริง นี่คือสิ่งที่คน 1% ทำต่างออกไป เขาจะไม่รีบสร้างตึก ทั้งๆที่ยังอ่านแบบแปลนไม่ออก เขาไม่รีบขับรถ ทั้งๆที่ยังไม่รู้วิธีบังคับพวงมาลัย เขาจะไม่เอาเงินไปเสี่ยงจนหมด โดยที่ยังไม่รู้เกมการเงินจริงๆ เขาเลือกที่จะลงทุนกับสมองก่อน เพราะเขารู้ว่าสมองนั้นคือทรัพย์สินที่ให้ดอกเบี้ยสูงที่สุดในโลก ข้อ 4 เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ขยายได้ คนส่วนใหญ่พังเพราะว่าอยากจะเริ่มใหญ่เกินไป อยากจะเปิดธุรกิจใหญ่ๆ อยากจะลงทุนทีละเยอะๆ อยากจะให้สำเร็จภายในข้ามคืน แต่พอทำจริงๆ ก็เจออุปสรรค คือเจอนิดนึงก็ตกใจ ทุนไม่พอใจก็ไม่สู้ สุดท้ายก็เจ๊งจนหมดตัว แต่คนที่รวย 1% เขาไม่ได้เริ่มแบบนั้น เขาเลือกที่จะเริ่มเล็กๆ แต่เลือกสิ่งที่โตต่อได้ ขายของชิ้นเล็กที่เพิ่มจำนวนได้ ทำงานเล็กๆที่ขยายเป็นระบบได้ ลงทุนเล็กๆที่สามารถต่อยอดเป็นกองใหญ่ได้ เขารู้ว่าจุดเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องหรูหรา สิ่งสำคัญก็คือศักยภาพในการขยายนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คนที่ขายออนไลน์บางคนก็เริ่มจากการขายเสื้อผ้าไม่กี่ตัว แต่ขยายเป็นแบรนด์ดัง หรือว่านักลงทุนบางคนก็เริ่มจากหุ้นแค่ไม่กี่พันบาท แต่ก็สะสมจนเป็นพอร์ตหลักล้านได้ หรือว่ายูทูบเบอร์บางคนก็เริ่มจากมือถือเครื่องเดียว แต่ก็เติบโตจนสามารถเปิดบริษัทสื่อของตัวเองได้ ในขณะที่คนธรรมดามักจะดูถูกเรื่องเล็ก บอกว่ามันไม่คุ้ม มันเล็กเกินไป แต่ก็ลืมไปว่าต้นไม้ใหญ่ทุกต้น เริ่มจากเมล็ดเล็กๆทั้งนั้น การเริ่มเล็กๆไม่ได้หมายความว่าคุณคิดเล็ก แต่มันเริ่มจากสิ่งที่คุณควบคุมได้ แล้วก็ค่อยๆสะสมพลังให้มันใหญ่จนใครก็ไม่สามารถหยุดได้ จำไว้นะคะว่าอย่ากลัวการเริ่มจากศูนย์ แต่จงกลัวการไม่เริ่มอะไรเลย เพราะเรื่องเล็กที่คุณไม่ทำในวันนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณไม่มีวันได้ทำในพรุ่งนี้ก็ได้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คน 1% เข้าใจ เขาไม่รังเกียจการเริ่มเล็กๆ เขาแค่ไม่ยอมให้มันเล็กไปตลอด เพราะเขารู้นะคะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการก้าวครั้งเดียว แต่เกิดจากการสะสมก้าวเล็กๆที่ไม่หยุดเดิน ข้อ 5 ใช้เครือข่ายแทนที่จะสู้คนเดียว เวลาคนธรรมดาเขาจะสร้างตัว ก็มักจะคิดว่าจะต้องเก่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็เลยพยายามเรียนเอง ทำเอง ลงทุนเอง ล้มเอง เหนื่อยจนหมดแรง แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ไปไหน เพราะชีวิตของเรามีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง แต่คน 1% เขาไม่ได้สู้คนเดียว เขาสร้างเครือข่ายตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไร ขอคำแนะนำจากคนที่เคยเดินมาก่อน เข้าหากลุ่มที่เก่งกว่าเรา ให้คุณค่ากับคนอื่น เพื่อที่จะแลกกับความรู้และโอกาส เพราะเขารู้นะคะว่าการเดินเพียงลำพังอาจจะไปได้เร็ว แต่การเดินไปกับเครือข่ายที่แข็งแรง จะพาไปได้ไกลกว่าที่คิด ในโลกแห่งธุรกิจนะคะ เครือข่ายสำคัญกว่าความเก่งเพียงลำพัง คนที่มี connection ดี อาจจะไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ได้โอกาสก่อนคนอื่น คนที่รู้จัก partner ที่ใช่ อาจจะไม่ต้องมีทุนเยอะ แต่สามารถสร้างธุรกิจได้เติบโตไว คนที่มีที่ปรึกษาที่ดี อาจจะไม่ต้องลองผิดซ้ำๆ แต่ก้าวกระโดดเร็วกว่าใคร ต่างจากคน 99% นะคะ ที่มัวแต่นั่งบ่นว่าฉันไม่มีเส้นสาย แล้วก็รอให้ใครก็ไม่รู้มาเปิดประตูให้ แต่คนรวยเขาสร้างเส้นสายเองด้วยการช่วยเหลือคนอื่นก่อน ไม่ใช่แค่คิดจะใช้ประโยชน์จากเขา เพราะว่าเครือข่ายที่แท้จริงไม่ใช่เส้นสาย แต่คือความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ และนี่แหละค่ะ คือบันไดลัดที่ทำให้เขาก้าวไว และก็ก้าวอย่างมั่นคงจำไว้นะคะว่าคนเก่งคนเดียวสามารถสร้างเงินหมื่นได้แต่คนที่มีเครือข่ายสามารถสร้างเงินเป็นพันล้านได้นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คน 1% เข้าใจตั้งแต่เริ่มเขาไม่หลงคิดว่าฉันต้องสู้เพียงลำพังเพราะเขารู้นะคะว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่มีใครสร้างได้ด้วยมือคนเดียวโลกนี้ค่ะคนที่สู้คนเดียวมักจะหมดแรงแต่คนที่สร้างเครือข่ายมักจะสร้างตำนานได้ข้อ 6 เปลี่ยนเงินก้อนเล็กๆให้กลายเป็นเครื่องผลิตเงินเงินก้อนแรกที่เก็บมาได้คนส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรคะบางคนก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่บางคนก็เอาไปเที่ยวบางคนก็เอาไปซื้อของหรูเพื่อที่จะอวดคนอื่นแล้วสุดท้ายเงินก้อนแรกก็หายไปหมดเหมือนกับน้ำที่หยดลงดินไม่เหลืออะไรให้ต่อยอดได้เลยแต่คนรวย 1% เขาทำตรงกันข้ามเขาเอาเงินก้อนเล็กๆนี่แหละไปต่อยอดให้งอกเงยเขาไม่มองว่าก้อนเล็กเกินไปแต่เขามองว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ถ้าปลูกให้ถูกที่รดน้ำให้ถูกวิธีวันหนึ่งก็จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ผลไม่รู้จบบางคนนะคะเอาไปเริ่มลงทุนเล็กๆในหุ้นหรือว่ากองทุนบางคนเอาไปซื้อเครื่องมือสักอย่างเพื่อที่จะเอามาทำอาชีพเสริมบางคนก็เอาไปหมุนทำธุรกิจบางอย่างไม่ว่าจะเป็นอาจจะขายออนไลน์ก็ได้สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าก้อนแรกใหญ่หรือเล็กนะคะแต่คือว่าคุณสามารถใช้มันเป็นหรือเปล่าต่างจากคนทั่วไปที่มองว่าเงินก้อนเล็กทำอะไรไม่ได้หรอกก็เลยใช้จนหมดแล้วก็รอเงินใหม่เข้ามาแต่คนรวยเขารู้ว่าถ้าไม่ให้เงินก้อนเล็กๆทำงานคุณก็จะไม่มีวันได้เงินก้อนใหญ่นี่แหละค่ะคือความแตกต่างที่แยกคน 1% ออกจากคน 99% คน 99% ใช้เงินก้อนเล็กเพื่อซื้อความสุขชั่วคราวส่วนคน 1% ใช้เงินก้อนเล็กเพื่อสร้างระบบหารายได้ในระยะยาวและพอเงินเริ่มงอกเงยเขาก็ไม่รีบเอาไปใช้แต่เอาดอกผลที่ได้กลับมาลงทุนต่อกลายเป็นวงจรไม่รู้จบนี่แหละค่ะคือเครื่องผลิตเงินจำไว้นะคะว่าเงินที่คุณใช้หายไปในทันทีแต่เงินที่คุณลงทุนมันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งและก็ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มจากหลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นสิ่งที่สำคัญก็คือคุณใช้มันหรือคุณจะปล่อยให้มันหายไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะคนที่เปลี่ยนเงินก้อนเล็กให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงินเขาจะไม่มีวันจนอีกต่อไปข้อ 7 ใช้ความล้มเหลวเป็นครูไม่ใช่ตราบาปเวลาที่คนธรรมดาล้มเหลวเขามักจะทำอะไรคะบางคนก็เก็บแผลเป็นไว้ในใจบอกตัวเองว่าฉันยังไม่เก่งพอบางคนก็หยุดฝันไปเลยค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเจ็บซ้ำสุดท้ายก็ใช้ชีวิตแบบก้มหน้าก้มตาไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าคนส่วนใหญ่ติดอยู่ที่เดิมตลอดชีวิตแต่คนรวย 1% เขาคิดต่างออกไปเขาไม่กลัวความล้มเหลวเขามองว่ามันเป็นครูที่โหดที่สุดแต่ก็ซื่อสัตย์ที่สุดครูคนนี้ไม่เคยอวยไม่เคยโกหกไม่เคยตามใจแต่ก็สอนตรงๆเลยว่าคุณพลาดตรงไหน คุณโง่ตรงไหน คุณจะต้องแก้ตรงไหน ความล้มเหลวสำหรับเขาไม่ใช่ตราบาป แต่คือค่าเล่าเรียน ลงทุนแล้วเจ๊งก็เท่ากับการเรียนวิชาการเงิน ทำธุรกิจแล้วขาดทุน ก็เท่ากับการเรียนวิชาการจัดการ เชื่อใจคนผิดแล้วถูกหักหลังก็เท่ากับเรียนรู้วิชาการดูคน เขาไม่ได้เอาความล้มเหลวมาทำร้ายตัวเอง แต่เอามาต่อยอดให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ต่างจากคนทั่วไปนะคะ ที่พอเจ๊งทีหนึ่งก็ใช้ชีวิตที่เหลือในการเล่าเรื่องเดิมๆ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยลงทุนแล้วเจ๊งนะ แล้วก็พูดซ้ำวนไปมาให้มันกลายเป็นกำแพงในหัวตัวเอง ทั้งที่ความจริงนะคะ การเจ๊งครั้งนั้นแหละ คือบทเรียนที่สามารถพาเขาไปสู่ความสำเร็จครั้งหน้าได้จำไว้นะคะว่าความล้มเหลวไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อหยุดคุณ แต่เกิดขึ้นมาเพื่อเตือนคุณให้เดินให้ถูกทาง คนรวย 1% เขาผ่านความล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่ทุกครั้งที่ล้ม เขาลุกขึ้นมาพร้อมกับบทเรียนใหม่ๆ จนวันหนึ่งเมื่อเขามีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภูมิคุ้มกัน ทั้งความแข็งแรงทางใจ ซึ่งคนที่กลัวความล้มเหลวจะไม่มีวันมีสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่ไม่เคยล้มเหลวก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แต่คนที่ยอมให้ความล้มเหลวเป็นครู คือคนที่ก้าวไปสู่จุดที่ไม่มีใครกล้าไป ข้อ 8 ทำงานมากกว่าค่าจ้าง ตอนที่คุณยังเริ่มจากศูนย์นะคะ สิ่งที่มีไม่ใช่เงิน แต่คือโอกาส ปัญหาก็คือว่าโอกาสจะไม่เคยวิ่งเข้าหาคนที่ทำงานแค่พอดีเท่าที่ถูกจ้าง แต่มันจะวิ่งหาคนที่ทำมากกว่าที่โลกคาดหวัง คนส่วนใหญ่พอได้งานก็มองว่าฉันทำเท่านี้พอเพราะได้เงินแค่นี้ คิดแบบนี้ล่ะค่ะ ก็เลยอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำแค่พอให้ผ่าน คุณก็จะได้ผลลัพธ์แค่พอให้รอดไปวันๆ แต่คนที่รวย 1% เขาคิดต่าง เขาไม่เคยทำงานแค่เพื่อเงินเดือน เขาทำงานเพื่อสร้างชื่อเสียง สร้างเครดิต และก็สร้างความไว้วางใจ ลูกน้องที่ทำมากกว่าที่เจ้านายหวัง ก็จะกลายเป็นคนที่ถูกเลื่อนขั้นก่อนใคร พนักงานที่ใส่ใจเกินหน้าที่ ก็จะกลายเป็นคนที่ถูกลูกค้าตามหาซ้ำ คนทำธุรกิจที่ให้มากกว่าที่ลูกค้าจ่าย ก็จะกลายเป็นคนที่สร้างแบรนด์ได้ยืนยาว เพราะเขารู้นะคะว่าสิ่งที่ได้เกินค่าจ้างในวันนี้ ก็จะกลายเป็นทุนล้ำค่าที่ต่อยอดอนาคตได้ ซึ่งต่างจากคนธรรมดาที่คิดว่าทำไปก็ไม่เห็นจะได้อะไรเพิ่ม แต่ลืมไปว่าโลกนี้นะคะ จับตามองคนที่ทำเกินกว่าเสมอ โอกาสใหญ่ๆ ก็ไม่เคยตกไปอยู่ในมือของคนที่ทำงานแค่พอดีไปวันๆ การทำงานที่มากกว่าค่าจ้าง ไม่ใช่การยอมให้ใครมาเอาเปรียบ แต่มันคือการฝึกตัวเองให้แกร่งกว่าเดิม ฝึกให้คุณคิดลึก คิดเผื่อ คิดเกินมาตรฐาน และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เปลี่ยนคุณจากแค่แรงงานกลายไปเป็นคนที่เขาขาดไม่ได้ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณทำงานตามค่าจ้าง คุณก็จะได้ค่าจ้างตามงาน แต่ถ้าคุณทำงานเกินค่าจ้าง คุณก็จะได้โอกาสเกินชีวิตที่คุณเคยฝัน นี่คือเส้นทางที่คนรวย 1% เลือกตั้งแต่เริ่ม เขายอมเหนื่อยมากเกินไปในวันนี้ เพื่อที่จะให้วันข้างหน้า เขาเลือกได้ว่าจะเหนื่อยหรือว่าไม่เหนื่อย ต่างจากคนส่วนใหญ่ที่ทำแค่พอดีในวันนี้ แต่จะต้องเหนื่อยจนตายไปตลอดทั้งชีวิต ข้อ 9 เก็บเล็กผสมน้อย สะสมให้เป็นก้อนใหญ่ เวลาที่คนส่วนใหญ่คิดถึงเรื่องเงิน เขาก็มักจะมองข้ามเงินเล็กๆ เงินที่ได้มานิดหน่อยก็อาจจะบอกว่าเก็บไปก็ไม่มีความหมาย ก็เลยหมดไปกับกาแฟแก้วละ100 200 น้ำหวานอีกแก้วละ 50-60 ของฟุ่มเฟือยเล็กๆน้อยๆ ผลสุดท้ายก็คือ 10 ปีผ่านไปก็ยังอยู่ที่เดิม แต่คนรวย 1% เขารู้ดีนะคะว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากเศษเงินที่เกิดซ้ำๆในทุกวัน เขาไม่ได้ดูถูกเงินเล็กๆน้อยๆ เงินร้อยเงินพัน เพราะเขารู้ว่าเมื่อสะสมอย่างต่อเนื่อง มันก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ลองคิดดูง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเก็บเงินวันละ 100 บาท 1 ปีก็เท่ากับ 36,500 บาท สิ้นปีก็เท่ากับ 365,000 บาท ยังไม่รวมดอกผลจากการลงทุนนะคะ เงินที่ดูเหมือนกับไม่มีค่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้มันมั่วซั่ว ก็จะงอกเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ในอนาคตได้ ต่างจากคนทั่วไปนะคะ ที่ใช้ทุกบาททุกสตางค์แล้วบอกว่าไม่มีเงินเก็บ ความจริงไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเงินหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่าไม่เคยให้ค่ากับการเก็บเล็กผสมน้อย ส่วนคนรวย 1% เขาใช้หลักการนี้มาตลอด รายได้เล็กๆน้อยๆจากธุรกิจ เขาก็ไม่ปล่อยผ่าน กำไรนิดๆหน่อยๆจากธุรกิจ เขาก็ไม่ปล่อยผ่าน ดอกผลเล็กๆจากการลงทุน เขาก็เอากลับมาทบต่อ จนกลายเป็นหิมะก้อนเล็กที่กลิ้งกลายเป็นก้อนยักษ์ที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ จำไว้นะคะ เงินก้อนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการหาเพียงครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการเก็บเล็กผสมน้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนรวยเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะพวกเขามองว่าเรื่องเล็กๆ ไม่นับเป็นความสำเร็จ แต่สำหรับคนรวยเรื่องเล็กนี่แหละค่ะ คือรากฐานของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงอย่าดูถูกเศษเงินนะคะ เพราะเศษเงินที่สะสมอย่างมีวินัย คือสิ่งที่พลิกชีวิตของคุณได้ ข้อ 10 เลือกโอกาส ไม่ใช่เลือกข้ออ้าง คนธรรมดา 99% เวลาที่มีโอกาสเข้ามา สิ่งแรกที่เขาทำก็คือหาข้ออ้าง อาจจะบอกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่เก่ง ฉันยังไม่มีทุน เดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสมก่อน แล้วผลลัพธ์ก็คือ โอกาสก็เดินผ่านหน้าผ่านตาไป แล้วก็ไปตกอยู่ในมือของคนที่กล้าคว้ามัน แต่คนรวย 1% ไม่ได้คิดแบบนั้น เขารู้ว่าความพร้อมไม่มีจริง ถ้าคุณมัวแต่รอ คุณก็จะไม่เริ่มสักที เขาเลือกที่จะโฟกัสไปที่โอกาสมากกว่าข้ออ้าง แม้ว่าจะไม่พร้อม 100% เขาก็เริ่ม แม้ว่าจะยังกลัว เขาก็ก้าว แล้วเขาเรียนรู้ระหว่างทาง ปรับแก้ไข ล้มแล้วก็ลุก แต่ไม่เคยยืนอยู่เฉยๆ เพราะเขารู้นะคะว่าโอกาสไม่เคยรอใคร แต่ความกลัวจะขังคุณไว้ที่เดิมตลอดไป ต่างจากคนทั่วไปนะคะที่ปลอบใจตัวเองด้วยข้ออ้าง บอกว่าฉันไม่มีทุน แต่กลับมีเงินไปผ่อนของหรู บอกว่าฉันไม่มีเวลา แต่กลับมีเวลานั่งไถมือถือวันละหลายชั่วโมง ความจริงไม่ใช่ว่าไม่มีเงินหรอกค่ะ แต่เพราะว่าเลือกข้ออ้างมากกว่าโอกาส นี่คือสิ่งที่คน 1% ทำแตกต่างนะคะ เขามองเห็นโอกาสแม้ว่าจะอยู่ในวิกฤต มองเห็นช่องทางแม้ว่าจะอยู่ในความล้มเหลว และเมื่อเขาคว้าโอกาสหนึ่งได้ มันก็จะพาไปหาอีก10อีกพันโอกาสอย่างต่อเนื่อง จำไว้นะคะว่าคนที่เต็มไปด้วยข้ออ้าง จะไม่มีวันได้อะไรใหม่ๆ แต่คนที่เต็มไปด้วยการคว้าโอกาส จะไม่มีวันกลับไปอยู่ที่เดิม นี่แหละค่ะคือความลับที่ทำให้คนบางคนพุ่งขึ้น ทั้งๆที่เริ่มจากศูนย์ แต่เขาก็ไม่มัวเสียเวลาอธิบายข้ออ้างให้สวยหรู เขาเลือกที่จะลงมือทันทีที่เห็นช่องทาง โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เอาแต่อ้าง แต่จะให้รางวัลกับคนที่คว้าโอกาสเท่านั้น ข้อ 11 จงใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะ เพื่อดันฐานะให้สูงมากยิ่งขึ้นไป คนธรรมดาพอหาเงินได้หน่อย ก็รีบยกระดับชีวิตทันที เงินเดือนเพิ่มขึ้น รถก็ต้องเปลี่ยน ได้โบนัส โทรศัพท์ก็ต้องใหม่ ได้เงินก้อนใหญ่ บ้านก็ต้องหลังโตขึ้น สุดท้ายรายได้มากขึ้นก็จริงค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นตามไปด้วย นี่แหละค่ะ คือกับดักที่เรียกว่าการอัปเกรดไลฟ์สไตล์ให้ทันรายได้ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะว่าใช้แข่งกับภาพลักษณ์มากกว่าใช้เพื่ออนาคต แต่คนรวย 1% เขาทำตรงกันข้าม เขากดชีวิตของตัวเองให้ต่ำกว่าฐานะจริง หาได้หมื่นอาจจะใช้แค่ 7,000 หาได้แสนอาจจะใช้แค่ครึ่งเดียว ไม่ใช่เพราะว่าเขาขี้เหนียวนะคะ แต่เพราะเขารู้ว่าเงินที่เหลือเก็บต่างหาก คือเชื้อเพลิงที่จะดันฐานะให้สูงขึ้นได้ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อโชว์คนอื่น เพราะเขารู้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมไม่ได้ทำให้เงินงอกเงย รถหรูก็ไม่ได้ทำให้ความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้แค่ทำให้เขาเป็นหนี้เร็วขึ้น และก็ตายทั้งเป็นเร็วขึ้น หลายคนอยากจะให้คนอื่นคิดว่าตัวเองรวยแล้ว แต่เบื้องหลังนั้นคือการกู้หนี้ยืมสินมาผ่อนชำระ จนหายใจแทบจะไม่ออก นี่ไม่ใช่ความรวยนะคะ แต่คือการเป็นทาสของภาระ ส่วนคนรวย 1% นั้น เขายอมให้คนอื่นดูถูกว่าทำไมใช้แต่รถเก่าๆ ยอมให้คนอื่นหัวเราะว่าทำไมยังอยู่บ้านหลังเดิม แต่เขายิ้มค่ะ เพราะเขารู้ว่าเงินที่เขาเหลือเก็บกำลังเติบโตอย่างเงียบๆ แล้ววันหนึ่งมันก็จะดันเขาไปอยู่ในจุดที่คนเหล่านั้นไม่มีวันไปถึงได้ จำไว้นะคะ ความมั่งคั่งไม่ได้วัดกันที่ของที่คุณโชว์ แต่วัดกันที่อิสรภาพทางการเงินที่คุณมี แต่อิสรภาพนี้นะคะ จะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณใช้ชีวิตแข่งกับฐานะตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่คน 1% เข้าใจ แต่คนทั่วไปไม่เข้าใจ เขาใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะในตอนเริ่มต้น เพื่อที่จะให้อนาคตของเขาสูงกว่าที่คนทั่วไปจะสามารถเอื้อมถึงได้ จงอย่าหลงใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นคิดว่าคุณรวย แต่จงใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเพื่อที่จะให้คุณรวยจริง โดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ ข้อ 2. มีความดื้อด้าน และก็กัดไม่ปล่อย เวลาเริ่มจากศูนย์นะคะ คุณไม่มีเงินทุนใหญ่ ไม่มีเส้นสาย ไม่ได้มีชื่อเสียง สิ่งเดียวที่คุณพอมีก็คือใจค่ะ และหัวใจนี่แหละ ที่จะตัดสินว่าคุณจะหลุดพ้นจาก 99% หรือไม่ คนธรรมดาส่วนใหญ่พอเจออุปสรรคก็ถอย เจอปัญหาก็บ่น เจอคนหัวเราะใส่ก็น้อยใจ ก็เลยหยุดกลางทาง ทิ้งความฝันไว้แบบครึ่งๆกลางๆ สุดท้ายก็วนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แต่คนรวย 1% มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างก็คือ เขามีความดื้อด้าน ดื้อพอที่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เจ็บก็ทน ล้มก็ลุก โดนหัวเราะก็ยิ้ม แล้วก็เดินต่อ เพราะเขารู้นะคะว่าความสำเร็จไม่ได้มอบให้กับคนที่ฉลาดที่สุด แต่จะมอบให้กับคนที่กัดไม่ปล่อย เขาเลือกที่จะยึดเป้าหมายไว้แน่น เหมือนกับสุนัขที่งับกระดูก ไม่ปล่อย ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็ไม่สน ถ้าเกิดว่าธุรกิจแรกล้ม ก็แค่ลุกขึ้นมาทำใหม่ ถ้าเกิดว่าลงทุนพลาด ก็ศึกษาแล้วก็ลองอีกครั้ง ถ้าถูกมองว่าเพ้อฝัน ก็พิสูจน์ด้วยผลลัพธ์ ต่างจากคนทั่วไปที่ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลองจริงจัง บางคนเลิกเพราะว่าโดนปฏิเสธแค่ครั้งเดียว บางคนทิ้งเพราะว่าเหนื่อยแค่ไม่กี่เดือน ความจริงไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้ แต่เพราะว่าเขากัดไม่ปล่อย จำไว้นะคะว่าความดื้อด้านในทางที่ถูก คือคุณสมบัติของคนสำเร็จ มันคือพลังที่ทำให้คุณเดินต่อ แม้ว่าถนนจะมืดมน แม้ว่าจะไม่มีใครให้กำลังใจ และมันก็คือเกราะที่ทำให้คุณไม่ล้มเหลวตลอดกาลนี่แหละค่ะคือสิ่งที่แยกคน 1% ออกจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่มีวันหยุด นี่แหละค่ะคือสิ่งที่แยกคน 1% ออกจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เขาคือคนที่ล้มแล้วก็ลุกได้ตลอด โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่ม แต่จะให้รางวัลกับคนที่ไม่ยอมแพ้ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ